รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โนโกนากาลาวและรื่น รื่น ลูกจะไหวนางธรณี โนโกนากาลาวและรื่นรื่น ลูกจะไหวนางธรณี
เสียงร้องขับบทกลอนด้วยสำเนียงถิ่นใต้ไพเราะกังวาน ปฏิภาณในการคิดบทกลอนให้ทันท่วงที สีสันอาภรณ์และเครื่องทรงตระการตา ท่วงท่าร่ายรำที่มีแบบแผนเฉพาะตัว มโนรา หรือโนรา เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่สืบทอดกันมายาวนาน มีตำนานที่ถ่ายทอดเล่าขานมานานกว่า 400 ปี
ศิลปะการแสดงโนรานะครับที่ปรากฏอยู่ในภาคใต้นะครับก็มีตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายนะครับที่ปรากฏเป็นหลักฐานนะครับแล้วก็ การสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของโนรานั้นได้จากคำบอกเล่าโนรานี่เกิดขึ้นที่เมืองเมืองหนึ่งนะครับสันนิษฐานว่าเป็นเมืองพัทลุงนะครับ
การกำเนิดของโนรามีความเป็นมาหลายกระแส ไม่มีการระบุได้ชัดเจนว่าเกิดขึ้นที่ไหนและเมื่อไหร่ อย่างไรก็ตาม อาจารย์สุจิตต์วงศ์เทศ นักเขียนบทความด้านประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรม เชื่อว่า โนราภาคใต้มีที่มาจากละครชาวบ้านภาคกลางในสมัยอยุธยาที่เรียกกันว่าละครชาตรีซึ่งมักเล่นเรื่องราวมโนราตามความนิยมดูของชาวบ้าน จึงมีคำเรียกให้คล้องจองว่า มโนราชาตรี จากนั้นจึงถูกกร่อนคำเป็นโนราชาตรีและย่อเป็นโนราในที่สุด นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าที่สอดคล้องกันว่าขุนศรีศรัทธาเจ้าเมืองพัทลุงเป็นผู้นำโนราชาตรีจากกรุงศรีอยุธยาไปหัดให้ชาวเมืองนครศรีธรรมราชเรื่องราวความเป็นมาของโนรายังถูกเล่าขานในลักษณะของตำนานซึ่งมาจากหลายแหล่งที่มา
ตำนานโนรามันก็จะมีหลากหลายตำนานประมาณ7ตำนานและพอมาติดเปรียบเทียบโครงสร้างแล้วก็จะใกล้เคียงกันแต่แตกต่างกันที่ตัว ละครที่มาเพิ่มเติมหรือว่า สอดแทรกเข้าไปนะครับนี่คือ ให้เห็นว่า ศิลปะการแสดงโนรานะครับมีหลักฐานปรากฏอยู่ในตำนานซึ่งเป็นคำบอกเล่าจากคำบอกเล่าก็มีการบันทึกมาเป็นเอกสารให้เราได้อ่านสืบทอดค้นคว้ามาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งแสดงเห็นว่า โนรานั้นมีความผูกพันอยู่ในวิถีชีวิตของคนภาคใต้ผ่าน ศิลปินโนราอาวุโสและสืบทอดมาเป็นศิลปะการแสดงสู่ปัจจุบันครับ
ปัจจุบันมีคณะโนราอาชีพในประเทศไทยจำนวน 387 คณะ โดย 70% กระจุกตัวอยู่มากบริเวณรอบลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา มีการสืบทอดศิลปะทางด้านการแสดง ช่างฝีมือ ดนตรี และพิธีกรรม จากรุ่นสู่รุ่น ผ่านสายตระกูลโนรา ชุมชน วัด โนราคณะต่างๆ จะมีความเชื่อและนับถือครูโนราที่แตกต่างกันไปตามเรื่องราวที่ตนเชื่อถือ
โอการมา จากตรง เตตำนงเสมือนห่วง
งอลาวและจากไทย
การมา
เหตุผลที่ว่าได้จัดงานโนราโรงครูเลยนะคะ คือเหตุผลนี้คือทุกครั้งที่ไปบนไม่ว่าใครไปบนบนอะไรก็ได้นั่น ถึงก็ คิดว่าถ้าเกิดลูกหลาน ขออะไรขอคือขอหลายๆครั้งถึงมันประสบความสำเร็จถ้าเกิดว่า ถั่วนั้นให้ลูกได้สิ่งที่ลูกขอค่ะลูกก็จะจัดงานโนราโรงครูให้ ก็ได้ตามที่ขอ
สำหรับคนทั่วไป โนราอาจเป็นเพียงการแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้าน แต่สำหรับชาวภาคใต้ในประเทศไทย โนราคือรากทางวัฒนธรรมที่ฝังลึกอยู่ในเลือดเนื้อของพวกเขา โนราเป็นทั้งความบันเทิง เป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่พึ่งทางจิตวิญญาณ พิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับโนรา คือ พิธีกรรมโนราโรงครู ซึ่งเป็นพิธีกรรมในการนับถือผีบรรพบุรุษ ที่ต้องทำการเชิญครูมาเข้าทรงหรือมาลงยังโรงพิธี จึงเรียกพิธีกรรมนี้อีกชื่อหนึ่งว่า โนราลงครู
ศิลปะการแสดงโนรานะครับ เดิมทีเดียวแล้วนะครับ เราเป็นการแสดงประกอบพิธีกรรมเพื่อจะ เชื้อเชิญบรรพบุรุษนะครับ ให้มาพบปะลูกหลานอยู่ในโรงพิธี ซึ่งการแสดงแบบดั้งเดิมเขาเรียกว่าการแสดงโนราโรงครูนั้นการแสดงโนราในอดีตนะครับเขาเรียกว่าการแสดงโนราโรงครู ซึ่งจะมีสองประเภทก็คือ โรงครูใหญ่ โรงครูเล็กนะครับ การแสดงโรงครูใหญ่ก็แสดงว่าเป็นการแสดงที่มีกิจกรรมที่สำคัญเกิดขึ้นเช่น มีการตัดจุกผูกผ้าหรือว่าครอบถ้วยให้กับศิลปินโนราคนใหม่ หรือว่ามีการรำคล้องหงส์มีการรำแทงเข้ปรากฏอยู่ในกิจกรรม 3 วัน 2 คืน ส่วนโนราโรงครูเล็กก็คือการแสดงโนรา ที่ไม่มี การรำคล้องหงส์แทงเข้เป็นการแก้บน แก้บนแล้วก็เชิญบรรพบุรุษมาพบปะลูกหลาน
โรงโนราคือเป็นโรงโบราณที่ว่าสมัยก่อนนะครับถ้าทำโรงครัวเจ้าภาพจะเป็นผู้ที่ปลุกโรงโนราเองหรือจะมีการกลุ่มที่หลับเมา แต่ว่าเอามาจาก ของโบราณจำพวกว่าเหมือนเสามากเสาต้นไม้มากไม้เผย จากแต่ก็ใช้ตกบิดครับในการยาทำโรงโนราจะโรงเรียนเป็นของที่ธรรมชาติทั้งหมดเลย รูปพิธีของโนราหลวงครูใหญ่นะครับมันจะมี ฐานะก็คือเป็นบริเวณมณฑลของพ่อแม่ตายายคือบริเวณด้านหน้าโรงโนราแล้วก็จะมีผาเลยหรือศาล เพื่อไว้ตั้งของบูชาของเส้นไหว้เช่นว่ามีนาพรานนาถาสี แล้วก็เทียนเชยพายิ่งคู่ชายคู่แล้วก็มีเพดานเทวดาหรือเพดานน้อยซึ่งที่ว่าตอนเราเชิญศักดิ์สิทธิ์มาเราจะอยู่บน ผาเลย แล้วก็มีเครื่องเส้นไหว้เช่นวัวหมูเป็ดไก่หามรับกล่าวขันมีกล้วยน้ำว้ามีโอย มีมะพร้าวครับซึ่งเป็นเครื่องบูชาคล้ายๆกับการที่เราบูชา ไหว้ครูนาฏศิลป์นะครับ
พิธีโนราโรงครูมีจุดมุ่งหมายสำคัญ3ประการ คือ เพื่อเป็นการเคารพบูชาและแสดงความกตัญญูต่อวิญญาณบรรพบุรุษ เพื่อแก้บนหรือแก้มเหรย ที่ผู้ใดผู้หนึ่งได้ทำข้อตกลงไว้กับสิ่งเร้นลับ และเพื่อทำพิธีครอบครูโนราและรักษาโรคต่างๆ เป็นงานที่ญาติพี่น้องจะได้กลับมาไหว้ผีบรรพบุรุษแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
ครูหมอก็คือ หนึ่ง อาจจะเป็นศิลปินโนราอาวุโสนะครับหรือว่าอาจจะเป็น ชาวบ้านธรรมดาแต่ว่ามีความรู้ในเรื่อง ไสยศาสตร์คุณไสยต่างๆนะครับมี หน้าที่คอยควบคุมดูแลให้กำลังใจนะครับศิลปินคณะโนรานะครับในการแสดงหรือในการประกอบพิธีกรรมในที่ต่างๆนะครับให้เป็นที่น่า เชื่อถือและก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีได้นะครับ
รีบแต่งทาน รีบทำจะเชิญเทวากับศักดิ์สิทธิ์
การประกอบพิธีโนราโรงครูนั้น ปกติจะเริ่มต้นด้วยการเบิกโรง เป็นการขอสถานที่ตั้งโรงโนรา และเปิดโรงพิธีให้ครูหมอเข้าโรงโนรา
รีบพันนะพอรีบพรจะเชิญ
การลงโรงเป็นการประกาศให้ทราบว่ามีการแสดงโนรา
ประทุมมา
จะงัดพุทธังโซประโคงเมื่อเสียละมานังไว้เรียงเต
กาดครูเป็นการร้องบทกลอนสรรเสริญครูหมอโนรา
เจ้าเตปูก็หวังเกี่ยวโรบก็พิมพา
เดชานะปลาโนเจ้าที่เอาหางเกี่ยวโรบเกี่ยวโรบพอพิ
ชุมนุมหมอและเทวดาเป็นการกล่าวบทร้องเชิญเทวดาและวิญญาณครูหมอโนราให้เข้ามาภายในโรง
เบิกโลกนี่คือว่าเนี่ยเพื่อนพวกเราเอาเหลือกเอาเชย ให้เป็นที่มงกับตัวเองคือเมื่อเราเชิญครูเรามาอยู่ในบนปีที่นี่คือการเบิกโลง การลงโลงก็คือว่าเตรียมความพร้อมของอุปกรณ์ดนตรีว่าเนี่ยคาดอะไรมั่งหมายกลองอยู่ในนักดนตรีพร้อมแล้วมาก็เตรียมความพร้อม พอเตรียมความพร้อมเสร็จพร้อมทุกอย่างแล้ว เริ่มการลงเริ่มการเอก็คือมันบอกกันเลยสั้นซึ้นระลึกถึงความรังของหลาดครูโนราหลาดเซตไปการเพลงกาดอันนี้คือกาดบรรพบุรุษครูบาอาจารย์ของโนรา นางกาดหลาดครูถามนั่นเลยจะโคบแต่เป็นเพลงปากาท้าวายนางงุ้งกรุงปาลีวายไม่นางธรณีมิกะละไม่ว่าสัตดีโนยหรือสัตดีเนยตั้งสัตดีเซต และก็ชื่อตายายดูรา เพื่อมาเป็นประธานว่าตอนนี้ ผมเนี่ยจะทำพิธีกรรมเนี่ยในการเชิญพ่อแม่ตายายควายโนราให้มาพบลูกหลานก็ พอหลังจากนั้นปั๊บก็เชิญตายายควายเจ้าภาพ บรรพบุรุษควายเจ้าภาพมาประทับทรง อุ้งเลก็คือต้นเชือกหรือประธาน เช่นว่าลาดครูจันแก้วเนี่ย เป็นต้นเชือกเป็นประธาน เป็นหัวหน้า ลงได้มากก่อน พอหลังต่อไปก็อยากทัดตามลำดับ
จนถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย คือการเชิญครูหมอตายายมาประทับร่างทรง ลูกหลานจะได้พบปะพูดคุยกับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วหลายชั่วคน ผ่านร่างทรงประจำตระกูล โดยมีครูหมอโนราเป็นผู้ประกอบพิธี
อยากจะมาดูกับตอนนานๆที่ว่าจะมีแบบนี้นะครับนะมโนราลงครูนี้ ศรัทธามาก เพราะว่าไม่ว่าอยู่ไกลๆที่พักอาศัยก็ผมก็ต้องติดตามตลอดผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับนะที่มาประทับทรงกันเขาได้มาพบกับลูกหลาน นะครับนะ ทำสุขลูกหลานได้อยู่บ่ายๆ
เรื่องความเชื่อเนี่ยก็จะเชื่อค่ะ แล้วก็ศรัทธา ทุกครั้งที่เราเดินทางเนี่ยเราจะปลอดภัยมันเหมือนมีใครบางคนเนี่ยคอยดูแลปกปักรักษาเราอยู่ แล้วก็พวกเหมือนบรรพบุรุษเนี่ยเขาจะอวยพรให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตด้วยความราบรื่นแล้วก็ปลอดภัยในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ
ผีเนี่ยหรือว่าผีบรรพบุรุษนะครับก็คือบรรพบุรุษผู้ที่มาก่อนเรา แล้วก็เป็นคนของเรานะครับเป็นอยู่ในแวดวงวงวานของเรานี้เนี่ยมันเป็นแนวคิดที่แพร่หลายและพบอยู่ได้ทั่วไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันนี้เนี่ยเป็น คติความเชื่อที่เราพบอย่างแพร่หลายนะครับแต่จะมีลักษณะรายละเอียดและการแสดงออกรวมถึงพิธีกรรมแตกต่างกันออกไป แต่เราพบว่า สิ่งที่เราสามารถที่เห็นมันเป็น ส่วนร่วมกันของวัฒนธรรมเหล่านี้ก็คือมันจะอยู่บนความเชื่อที่ว่า คนเราเนี่ยไม่ได้เกิดมาแล้ว อยู่ดีก็เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแต่เรามีคนที่มาก่อนเรา แล้วก็คนที่มาก่อนเราเขาเนี่ยเขาเป็นผู้สืบทอดวัฒนธรรมสืบทอดระบบ ขนบธรรมเนียมประเพณีบางอย่างขึ้นมานะครับแล้วเมื่อเขาเสียชีวิตไปเขาไม่ได้หายไปเขายังอยู่กับเรานะครับแล้วเขายังคอยอยู่ปกป้องและเขา เป็นพลังบางอย่างที่สามารถช่วยเหลือดูแลอภิบาลเราได้นะครับ
ครูหมอโนราคือบูรพาจารย์ หรือครูต้นโนรา และบรรพบุรุษโนราที่ล่วงลับไปแล้ว บางแห่งเรียกว่า ตายายโนรา หรือครูหมอตายาย หรือตาหลวง ครูหมอโนรามีหลายองค์ ดังปรากฏในตำนานโนรา ครูหมอโนราที่ชาวบ้านเชื่อว่า เป็นบุคคลสำคัญที่เรียกว่า พระราชครู 12 องค์
ถ้ามีตายายตายายของตัวเอง บรรพบุรุษของตัวเองเอถ้าครูบาอาจารย์ก็คือนี่เนี่ยมี เหมือนท่านคุณอุปธรรมรากร ซึ่งเป็นครูของอาจารย์ เราก็นับถือศรัทธาเพราะว่าเราไม่เรียนจากศิษย์ของเขา แต่ท่านคุณเนี่ย เป็นอาจารย์ของครูผมอีกตอนหนึ่งมันพ่อพนุ่มศิลป์พ่อพื้นโนราจำลื่นอาจารย์ธรรมนิตอาจารย์จรัสศรีนี่คือเป็นครูโนราที่ว่าผมได้เรียนเขาได้สอนมาเขาว่าเตโกนอ่ะตีตามตำนานนะเขาว่าอันนี้ผมก็ได้มีคำบอกกล่าวตัวจากครูรุ่นต่อรุ่นเขาว่าแสงเทียนเป็นแสงสว่างแสงนำทางของพ่อแม่ตายายความสว่าง เป็นความเชื่อที่ว่าเนี่ย ถ้าไม่มีแสงสว่างเนี่ยเขาจะไปไม่ถูก
ร่างทรงโนรานะครับก็คือ บรรพบุรุษ โนราในอดีต นะครับซึ่งอาจจะเป็นคนที่มีเชื้อสายโนรา หรือว่าเป็นศิลปินโนราหรือว่าอาจจะไม่ใช่ ศิลปินโนราแต่เป็นบรรพบุรุษโนราในอดีตแต่มีความ รัก เคารพแล้วก็ผูกพันกับลูกหลานนะครับร่างทรงเหล่านี้ จะเสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ก็ สามารถจะเข้ามาประทับ ทรงอยู่ในลูกหลานในปัจจุบันได้โดยที่ต้องมีตัวแทนของ ลูกหลานคนใดคนหนึ่งนะครับทำหน้าที่ ที่จะให้ร่างทรงมาประทับอยู่ขึ้นอยู่กับความเชื่อของบ้านแต่ละบ้าน
ร่างทรงถือเป็นตัวกลางสำคัญในการสื่อสารกับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วตามความเชื่อของวัฒนธรรมโนรา ทุกตระกูลโนราจำเป็นต้องมีร่างทรงที่ตายายเลือกอย่างน้อยหนึ่งคน หากร่างทรงคนเก่าตายไป ตายายจะเลือกร่างทรงคนใหม่ด้วยวิธีเข้าฝัน หรือทำให้ผู้นั้นป่วยไข้ บางครั้งก็มีอาการแปลกๆที่ห้ามตัวเองไม่ได้ หากต้องการหายจากอาการเหล่านี้จะต้องเป็นโนราหรือจนกว่าจะยอมรับเป็นร่างทรงให้ตายาย โดยลูกหลานจะได้พูดคุยกับปู่ย่าตายายโนราผู้ล่วงลับไปแล้วหลายชั่วคนผ่านร่างทรงประจำตระกูล
การสืบทอดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยบางทีมันไม่ใช่การสืบทอดที่ตัวนักเรียนลูกศิษย์ไปขอนะจริงๆเขาก็เป็นการว่าเด็กๆหลายคนมาหรือว่าคนในชุมชนหรือคนในครอบครัวก็จะมีการดูซิว่าใครเนี่ยเป็นคนที่มีลักษณะเหมาะสม แล้วก็ครูโนราที่เป็น บุคคลที่เป็นผู้สั่งสอนแล้วก็เป็นผู้ประสานวิชาต่างๆเนี่ยก็จะเป็นคนคัดเลือกนะครับ ทางผู้ที่ถูกคัดเลือกส่วนใหญ่ก็จะต้องรับต่อก็มีกรณีไม่รับต่อเหมือนกัน แต่ในหลายกรณีที่ตัดสินใจไม่รับต่อแล้วก็อาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นที่ทำให้ต้องมารับได้เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ โดยตัวของโนราเองเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้เชี่ยวชาญด้านพิธีกรรมนะครับโอเคในด้านหนึ่งโนรา เป็น สื่อกลาง ในการสื่อสารกันในการที่เราจะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับผีบรรพบุรุษหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรที่ไป มองไม่เห็น หรือและมีอำนาจเหนือเราได้นะครับ
ครูหมอโนราและตายายโนราในการรับรู้ของชาวบ้านถือเป็นสิ่งที่มีพลังอำนาจสามารถบันดาลทั้งคุณและโทษแก่ลูกหลานหากลูกหลานเพิกเฉยไม่เคารพบูชาไม่เซ่นไหว้ลบหลู่หรือทำตัวไม่เหมาะสมเชื่อกันว่าจะถูกลงโทษทำให้เจ็บป่วยและไม่สามารถรักษาให้หายได้ด้วยการแพทย์แผนปัจจุบัน
ตายายย่างก็หมายว่า เป็นการเจ็บป่วยโดยไม่รู้สาเหตุนะครับอาจจะอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวมีแรงจะเสียชีวิตก็ไม่เสียชีวิตจะเป็นปกติก็ไม่เป็นปกติแต่ว่ามันก็โดนครูหมอตายายก็ลงโทษนะครับถ้าต้องการจะให้หายก็ต้องนำโนรามาแสดงมาแก้บนมาแสดงแล้วก็บอกว่า ถ้าหากว่าผิดพลาดอะไรไปนั้น ตอนนี้ก็ขอให้อภัยแล้วก็ลูกหลานได้นำโนรามาแสดงแล้วมาแก้บนแล้วก็ถวายของเซ่นไหว้และขอให้ลูกหลานที่เจ็บไข้ได้ป่วยนี้ที่ไม่เรียงมีพละกำลังมีชีวิตฟื้นคืนขึ้นมา โรคเหล่านี้เป็นความเชื่อซึ่งแฝงอยู่ในวิถีชีวิตอย่างเข้มข้นนะครับซึ่ง ไม่คนภาคใต้จะไม่มีใครลบหลู่เรื่องเหล่านี้นะครับ
ชาวบ้านผู้ศรัทธาและคณะโนราเชื่อว่าการบ่นและการแก้บนครูหมอโนราจะทำให้ตนเองได้รับความช่วยเหลือในสิ่งที่ปรารถนาและพ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆ การบ่นและการแก้บน มีทั้งเกิดจากความต้องการให้ครูหมอโนราช่วยเหลือ และบ่นเพราะถูกครูหมอโนราลงโทษด้วยสาเหตุต่างๆ
วันนั้นไปประชุมได้เปิดหลอดอะค่ะเปิดหลอดถึงก็ตัวล็อกอะค่ะมันไม่ดีถึงก็ซ้ายมือค่ะมันก็ล้นข้างทางน้นในล่าซึ่งมีคนพลุกพล่านและคนเยอะมาก ก็ตกใจมากถึงก็ไม่รู้ทำพลือนะแต่ว่าสิ่งเดียวที่นึกถึงได้คือ พ่อแม่ตายายถ้าพ่อแม่ตายายมีจริง ให้ลูกต้อง ได้ลบซ้ายมือเส้นนั้นมานะคะแต่ใจคือน่าจะไม่ได้ลบแล้วนะคะประมาณ200 เมตรอะค่ะ ขับรถไปถึงก็เห็นเป็นแสงสีทองขึ้นมาพอขับเข้าไปเคนะเป็นซอยมือเล้นอยู่5 บาทเส้นของเราอะค่ะ ซึ่งก็รับมาเล่าให้แม่ฟังแม่คิดว่าน่าจะเป็นบารมีของครูหมอตายายที่เราได้การได้นึกถึงเขาอะค่ะ
แต่พี่ป ก็ไม่ลืม
และเมื่อถึงช่วงท้ายพิธี จะมีการร้องบทกลอน ส่งครูหมอและเทวดากลับสู่ที่ของตน ก่อนจะไปถึงขั้นตอนสุดท้ายที่เรียกว่า พิธีตัดเหมย
พิธีตัดเลยนี่เมื่อไหร่ คำสัญญาวาจา พูดออกจากปากเป็นลมอายปากก็เรียกเมื่อน่ะมุนทินกายมุนทินใจที่เราเล้งไปทุกเมื่อน่ะ เราพูดว่า ถ้าว่าเราได้เบี้ย1 ล้าน เราจะซื้อไก่1 ตัว ไปถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์วัดนี้เนี่ยเมื่อเราไม่ทำมันเกิดความ วิตกกังวล พอวิตกกังวลปั๊บมันจะเกิดผลตามมาคือหนึ่งเกิดความไม่สบายใจ แต่ในการตัดเบี้ยนี่ก็คือว่าสัญญาที่พูดไว้ต้องมีมากมีพลูดอกไม้เทียน ตัดด้วยบุญคาถา ไม่ใช่ตัดไม่ใช่ตัดธรรมดาก็ว่าเอามีดมาแล้วก็ตัดไม่จ่ายมันจะมีคาถากำกับอยู่ของหนูรา จริงหรือไม่จริงมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
โนราก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านปราชญ์ชุมชนนะครับโนราเพราะว่าโนราก็จะเป็นผู้ที่คนเข้ามาขอคำปรึกษานะครับเวลามีปัญหาอะไรมาพูดคุยปรึกษานะครับและโนราก็เป็นเหมือนกับหมอเพราะว่าพิธีกรรมของโนราเนี่ยก็จะมีพิธีกรรมอย่างที่เราเรียกว่าเหยียบเสนนะฮะที่ว่าอาจจะเป็นการเด็กๆเกิดมามีปานแดง โนราก็จะทำมีการพิธีกรรมให้ครูโนราเนี่ยทำเข้าพิธีกรรมแล้วก็เหยียบตรงที่ปานเหล่านี้เพื่อไม่ให้ปานกระจายเป็นต้นแต่พิธีกรรมเดียวกันนี้สามารถใช้ในการรักษาอาการเจ็บป่วยได้ด้วยหลายๆอาการนะครับแล้วก็โนราก็มีหน้าที่ในการช่วย จัดพิธีกรรมขึ้นมาเพื่อให้ชาวบ้านได้แก้บนนะครับรวมถึงอวยพรให้กับลูกหลานเป็นทั้งการรักษาเป็นทั้งเรื่องของผู้นำชุมชนเป็นทั้งผู้สืบสานวัฒนธรรมชุมชนซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการกำหนดอัตลักษณ์ของคนในชุมชนนะฮะจนทางใต้ด้วยนะครับฉะนั้นเขามีหลากหลายบทบาทมากแล้วก็มีความสำคัญผู้ที่ถูกคัดเลือกมาเป็นโนราจึงไม่ใช่เพียงแค่ เข้ามาทำพิธีกรรมอย่างเดียวแต่เข้ามารับภาระและความคาดหวังหลายๆอย่างของทางชุมชนด้วยนะครับ
แม้ทุกวันนี้ความเชื่อและรูปแบบทางพิธีกรรมเกี่ยวกับครูหมอโนราและโนราโรงครูจะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างให้เหมาะสมกับสภาพการแต่จิตวิญญาณและแก่นแท้ของโนราไม่เคยเปลี่ยน สายใหญ่ที่ยึดโยงอยู่กับบรรพชน โดยเชื่อว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วนั้นแท้จริงไม่ได้ไปไหนแต่ยังคอยปกปักรักษาชีวิตของลูกหลานให้อยู่รอดปลอดภัย ยังเป็นหลักช่วยสร้างพลังใจที่เข้มแข็งในการดำเนินชีวิต ความเชื่อที่ชุมชนมีร่วมกัน ช่วยสร้างเสริมสัมพันธภาพในสังคมที่เป็นระบบเครือญาติของชาวบ้านในภาคใต้ให้เข้มแข็ง
ความเชื่อเหล่านี้นั้นเป็นความเชื่อพื้นฐานที่มันอยู่ในชนบทของคนภาคใต้มาเนิ่นนานแล้วนะครับถ้าหากว่าคนภาคใต้ไม่เชื่อเรื่องของการบนบานศาลกล่าว ไม่เชื่อของ บรรพบุรุษนะครับก็จะไม่มีโนราเกิดขึ้นครับ แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่คนภาคใต้ยังเชื่อเรื่อง วิญญาณบรรพบุรุษนะครับว่าจะต้องแก้บนอย่างนู้นอย่างนี้ฉะนั้นศิลปะโนราก็จะ ไม่หายขาดไปจากวิถีชีวิต
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม